สวัสดีครับ ผมโคจร วิถีแห่งดาว จากเพจดูดวงเนื้อคู่ด้วยวิชาสิบลัคนานะครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์กันสักครู่นะครับ คือตอนนี้ช่อง YouTube ของผมมีปุ่มรับบริจาคแล้ว หากท่านได้รับประโยชน์จากเนื้อหาของช่องนี้ ขอความกรุณาร่วมบริจาคกันเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับ การบริจาคของท่านไม่เพียงเป็นการแสดงน้ำใจ แต่ยังช่วยสนับสนุนให้ช่อง YouTube นี้ผลิตเนื้อหาที่มีประโยชน์ต่อไปได้ยาวนาน สำหรับท่านที่ร่วมบริจาค ผมมีสินน้ำใจจะตอบแทน กรุณาติดต่อมาที่ลิงก์ในโพสต์ตอบกลับของผม ขอบคุณมากครับ ในวันหวยออกคือวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะตรงกับวันเสาร์แรม สิบสี่ ค่ำ เดือนยี่ ปีมะเสง ดาวศุกร์เป็นสีในทักษานะครับสำหรับในงวดนี้จะมี หก ราศีที่มีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่ และอีก สอง ราศีที่มีเกณฑ์ได้รับโชครองลงมา เรามาเริ่มกันที่ สอง ราศีที่มีเกณฑ์ได้รับโชครองกันก่อนนะครับสำหรับราศีที่มีโชครองลงมา ราศีแรกก็คือราศีเมษ ในราศีเมษมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปี จรเป็นศูนย์พาหะนำหน้าลัคนา ดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนแล้วก็เป็นเจ้าเรือนการเงินด้วยนะครับ จรเป็นสิบกับลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวัน จรเข้าเรือนอริ ดาวราหูเป็นเจ้าเรือนลาภะ จรทำมุมโยกหลังกับลัคนา ดาวทั้งหมดนี้ส่งผลดีต่อราศีเมษ ยกเว้นดาวโชคประจำวันที่จรเข้าเรือนอริ ดังนั้นชาวราศีเมษจึงไม่ควรเสี่ยงโชคในวันจันทร์นะครับ เพราะเป็นวันที่ขัดลาภของชาวราศีเมษ ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีเมษจะเป็นผู้ชายหุ่นผอมสูงครับ ราศีที่สองก็คือราศีธนู ในราศีธนูมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปี จรเข้าเรือนอริ ดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนแล้วก็เป็นเจ้าเรือนลาภะด้วยนะครับ จรเป็นศูนย์พาหะนำหน้าลัคนา ดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวัน จรเป็นสิบกับลัคนา ดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนการเงิน จรเล็งลัคนา ดาวทั้งหมดนี้ส่งผลดีต่อราศีธนู ยกเว้นดาวโชคประจำปีที่จรเข้าเรือนอริดังนั้นชาวราศีธนูจึงไม่ควรเสี่ยงโชคในวันพฤหัสนะครับ เพราะเป็นวันที่ขัดลาภของชาวราศีธนู ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีธนูจะเป็นผู้หญิงสูงอายุนะครับ สำหรับราศีที่มีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่ในงวดนี้จะมีด้วยกันหกราศีนะครับ ราศีแรกก็คือราศีพฤษภ ในราศีพฤษภมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีแล้วก็เป็นเจ้าเรือนลาภะด้วยนะครับ จรทับลัคนา ดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือน จรทำมุมตีโกนหลังกับลัคนา ดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวัน จรทำมุมตีโกนหน้ากับลัคนา ดาวพุธเป็นเจ้าเรือนการเงิน จรทำมุมโยกหลังกับลัคนา ดาวทั้งหมดนี้ส่งผลดีต่อราศีพฤษภ ไม่มีดาวให้โชคอยู่ในตำแหน่งที่เสียเลยนะครับ ดังนั้นชาวราศีพฤษภจึงมีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่ในงวดนี้ครับ ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีพฤษภจะเป็นผู้หญิงหุ่นสูงโปร่งนะครับ ราศีที่สองก็คือราศีกรกฎ ในราศีกรกฎมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปี จรทำมุมโยกหลังกับลัคนา ดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนแล้วก็เป็นเจ้าเรือนลาภะด้วยนะครับ จรเล็งลัคนา ดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวัน จรทำมุมโยกหน้ากับลัคนา ดาวอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนการเงิน จรเล็งลัคนา ดาวทั้งหมดนี้ส่งผลดีต่อราศีกรกฎ ไม่มีดาวให้โชคอยู่ในตำแหน่งที่เสียเลยนะครับ ดังนั้นชาวราศีกรกฎจึงมีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่ในงวดนี้ครับ ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีกรกฎจะเป็นผู้หญิงหุ่นท้วมๆหน่อยนะครับ ราศีที่สามก็คือราศีกัน ในราศีกันมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปี จรทำมุมตีโกนหลังกับลัคนา ดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนแล้วก็เป็นเจ้าเรือนการเงินด้วยนะครับ จรทำมุมตรีโกณหน้ากับลัคนา ดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันแล้วก็เป็นเจ้าเรือนลาภะด้วย จรทับลัคนา ดาวทั้งหมดนี้ส่งผลดีต่อราศีกัน ไม่มีดาวให้โชคอยู่ในตำแหน่งที่เสียเลยนะครับ ดังนั้นชาวราศีกันจึงมีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่ในงวดนี้ครับ ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีกันจะเป็นผู้ชายสูงอายุนะครับ ราศีที่สี่ก็คือราศีพิจิก ในราศีพิจิกมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีแล้วก็เป็นเจ้าเรือนการเงินจรเล็งลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนจรทำมุมโยกหน้ากับลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันจรทำมุมโยกหลังกับลัคนาดาวพุธเป็นเจ้าเรือนลาภะจรทำมุมตรีโกณหน้ากับลัคนา ดาวทั้งหมดนี้ส่งผลดีต่อราศีพิจิกไม่มีดาวให้โชคอยู่ในตำแหน่งที่เสียเลยนะครับดังนั้นชาวราศีพิจิกจึงมีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่ในงวดนี้ครับ ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีพิจิกจะเป็นผู้ชายหุ่นทุ้มๆหน่อยนะครับ ราศีที่ห้าก็คือราศีมังกร ในราศีมังกรมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีจรทำมุมตรีโกณหน้ากับลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนจรทับลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันจรทำมุมตรีโกณหลังกับลัคนาดาวราหูเป็นเจ้าเรือนการเงินจรเป็นศูนย์พาหะนำหน้าลัคนาดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนลาภะจรทับลัคนา ดาวทั้งหมดนี้ส่งผลดีต่อราศีมังกรไม่มีดาวให้โชคอยู่ในตำแหน่งที่เสียเลยนะครับดังนั้นชาวราศีมังกรจึงมีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่ในงวดนี้ครับ ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีมังกรจะเป็นผู้หญิงหุ่นผอมเพรียวนะครับ ราศีที่หกก็คือราศีมีนในราศีมีนมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีจรทำมุมโยกหน้ากับลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนจรทำมุมโยกหลังกับลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันจรเล็งลัคนาดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนการเงินจรทำมุมโยกหลังกับลัคนาดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนลาภะจรเป็นสี่กับลัคนา ดาวทั้งหมดนี้ส่งผลดีต่อราศีมีนไม่มีดาวให้โชคอยู่ในตำแหน่งที่เสียเลยนะครับดังนั้นชาวราศีมีนจึงมีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่ในงวดนี้ครับ ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีมีนจะเป็นผู้ชายหุ่นผอมสูงนะครับ และในบรรดาราศีทั้งหมดที่มีเกณฑ์ได้รับโชคราศีกรกฎจะเป็นราศีที่มีโชคใหญ่ที่เด่นที่สุดครับ สำหรับอีกสี่ราศีก็คือราศีมิถุนราศีสิงห์ราศีตุลและก็ราศีกุมในงวดนี้ยังไม่มีโชคหรือว่ามีโชคค่อนข้างน้อยนะครับแต่ผมก็มีวิธีแก้เคล็ดปรับดวงเสริมโชคมาฝากควรทำก่อนที่จะเสี่ยงโชคนั่นก็คือ ให้ร่วมบริจาคเงินกับโครงการเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กเพื่อช่วยลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมช่วยให้เด็กยากไร้เด็กด้อยโอกาสได้รับอาหารครบทั้งห้าหมู่ตามหลักอนามัย สามารถบริจาคผ่านมูลนิธิและสถานสงเคราะห์ต่างๆได้นะครับ และด้วยบุญกุศลที่ได้ทำในครั้งนี้จะช่วยให้ท่านประสบแต่ความโชคดีตลอดทั้งปีครับ และในช่วงนี้ก็มาถึงช่วงสำคัญที่จะมาบอกเลขสัมพันธ์ดาวกันนะครับ สำหรับเลขที่สัมพันธ์กับดวงดาวประจำงวดวันที่
คุณมั่นใจแค่ไหนว่าวางลัคนาได้ถูกต้องแล้ว ลองเปิดดวงด้วยวิชาสิบลัคนา ศาสตร์ที่เน้นความละเอียดเฉพาะบุคคลดูสักครั้งครับ ที่นี่เราไม่ได้แค่ทำนายถ่ายทัก แต่เน้นการวางแผนและปรับแก้ เรื่องความรัก วิเคราะห์พื้นดวง หาจังหวะเวลาที่ใช่ และลักษณะเนื้อคู่ที่ส่งเสริมกัน เรื่องการงาน เจาะลึกสายงานที่ถูกโฉลก จังหวะที่ควรขยับขยาย หรือช่วงที่ต้องระวังเพื่อความก้าวหน้า เรื่องการเงิน ดูเกณฑ์รับทรัพย์และจุดรั่วไหล เพื่อวางแผนสภาพคล่องให้การเงินมั่นคง เรื่องโชคลาภ หาจุดเด่น เสริมจุดด้อย ชี้ทิศทางและตัวเลขที่เหมาะกับดวงคุณจริงๆ รู้ให้ลึกเพื่อเตรียมรับมืออย่างมีสติ พิสูจน์ความแม่นยำในแบบฉบับ สิบ ลัคนา ทักแชทสอบถามคิวได้ที่เพจของผมเลยครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจกัน ขอบคุณที่รับชมครับ